สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันสักพักเลย <laughs> โอเค ก็เป็น Math Day ครั้งที่ห้านะครับ ของมอต้นเอียมอต้นอีกแล้ว อันนี้ก็เรื่องของเลขยกกำลังนะครับอ่ามาดูนี่เลขยกกำลัง เลขยกกำลังคำถามเนี่ยมันดูง่ายมากเลยนะเว้ย ร้อยยี่สิบสาม หนึ่งสองสามกำลังสองบวกสองสามสี่กำลังสองบวกสามสี่ห้ากำลังสองบวกสี่ห้าหกกำลังสอง มีค่าเท่ากับข้อไหร่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่กอไก่ขอไข่ขอควายงองูก็ตามนั่นแหละเออคือน้องครับ ข้อเนี้ย ถ้าน้องเห็นนะแล้วน้องแบบบอกว่าอาจจะแบบอุทานขึ้นมาไอ้เหี้ยมึง <laughs> คือมึงให้คิดอะไรคือมึงจะโอ้โหร้อยยี่เนี่ยบางคนแบบโหต้องกำลังสองอ่ะโอ้ยตายตายตายคูณกันโอ้ยกว่าจะคูณเสร็จนี่เป็นเก้านี่เป็นหกนี่เป็นสามโอ้ยตายตายตายนี่เป็นหกนี่เป็นสี่นี่เป็นสองโอ้ยกว่าจะเสร็จแต่ละตัวแบบ เฮ้ยมันใช่เหรอวะเออมันก็ไม่ใช่ไงเหี้ย <laughs> คือมึงอย่าไปแบบกำลังสองคูณอย่างงี้นะถ้ามันเป็น choice ถ้ามันเป็น choice นะไม่ต้องแบบกำลังสองขนาดนั้นไอ้เหี้ยมึงตายแน่นอนมึงทำงานเสียเวลา วิธีทำ วิธีทำนะครับน้องดูแค่ตัวท้าย ดูแค่ ตัวท้ายก็พอแล้ว เพราะอะไรเพราะดู choice ไว้ตัวท้ายมันไม่เหมือนกันอ่ะถูกไหม ตัวท้ายไม่เหมือนกันแสดงว่าพอบวกกันแล้วมันต้องมีตัวท้ายแค่เลขเดียวเท่านั้นเออมีตัวท้ายแค่เลขเดียวเราลองดูเนี่ย หนึ่งสองร้อยยี่สิบสามกำลังสองถูกไหม ร้อยยี่สิบสามกำลังสองเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ตัวท้ายเป็นเท่าไหร่เก้าแน่นอนเพราะสามสามเป็นอะไรสามสามเป็นเก้าเออ ต่อมาตัวนี้ สองสามสี่กำลังสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหกเอาแค่ตัวท้ายนะสี่สี่สิบหกตัวท้ายต้องเป็นหกเว้ย ถูกไหมไอ้หลักสิบอะไม่รู้อะเป็นเท่าไหร่ช่างแม่งไม่สนใจอะเออ สามสี่ห้าล่ะกำลังสองห้าห้ายี่สิบห้าหลักเลขหน่วยเป็นเลขห้าถูกไหม แล้วก็สุดท้ายสี่ห้าหกกำลังสอง หกหกสามสิบหกอันนี้เป็นหกปุ๊บนะเอาหลักหน่วยเนี่ยบวกกันทั้งหมดเลยชึบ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 เฮ้ยอันนี้บวกกันเป็นสิบห้าไอ้บวกกันเป็นยี่สิบ แสดงว่ายี่สิบบวก ตัวนี้หกเป็นยี่สิบหกหลักหน่วยเนี่ยต้องเป็นเลขหก ตอบครับตอบข้อขอไข่ เห็นไหมดังนั้นเวลาน้องทำคณิตไว้แม่งไม่ใช่แบบหุยเล่หุยเล่ ไทหน้าไทหน้า <laughs> ไม่ใช่ มันต้องมีไหวพริบบ้างบางข้อมันต้องแบบตัดโจทย์ดูเลขอะไรเงี้ยมันถึงทำได้บาง คือมันเป็นเลขยกกำลังก็จริงแต่มันทดสอบไหวพริบเราว่าเฮ้ยเราจะเราจะเข้าใจไหมว่าดูหลักหน่วยได้แล้วก็ได้คำตอบมาเหมือนกัน นะครับ โอเค Math Day วันที่ห้าก็แค่นี้แหละสบายๆนะครับง่ายๆไม่ยาก ไปละยังไงกดติดตามกด Subscribe กดพ่อกดแม่งกดอะไรก็กดด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ชิบ